บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์อัลฮัมดุลิลลาห์ก็ก็ชุกร ต่อเอกองอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ที่พวกเราทุกคนเนี่ย เป็นคนที่ถูกอัลลอฮ์ได้คัดสรร เป็นคนที่ถูก อัลลอฮ์คัดเลือก ให้มาปฏิบัติภารกิจ และก็ให้เราเนี่ยมาจากถิ่นต่างทางมาจากทิศใต้บ้างทิศเหนือบ้างภาคกลางบ้าง ได้มารู้จักได้อยู่ในญะมาอะห์เดียวกัน ก่อนที่ผมจะคุยสั้นๆนะครับ ผมขอนำด้วยอายะห์กุรอานที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า อันยอมะอักมันตุละกุมดีนะกุม วะอัตมัมตุอะลัยกุมนิอ์มะตีวะรอดีตุละกุมุลอิสลามาดีนะ ซึ่งที่ผมยกอายะห์นี้มามันสอดคล้องกับทั้งที่อาจารย์ยูซุฟคุยที่ อาบีคุยที่อาจารย์fowzeeคุย ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าวันนี้ข้าได้ให้สมบูรณ์แก่พวกเจ้าซึ่งศาสนาของพวกเจ้าและข้าได้ให้ครบถ้วนแก่พวกเจ้าแล้วซึ่งความเมตตาความกรุณาเมตตาของข้าและข้าได้ยินยอมให้อิสลามเป็นศาสนาที่ ศาสนาแก่พวกเจ้าแล้ว ซึ่งอายะห์นี้มันบอกชัดเจนนะครับถึงความสมบูรณ์ของศาสนาอิสลาม และก็ท่านได้ส่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยมาเป็นท่านนบี คนสุดท้ายให้กับพวกเรามันชี้ให้เห็นชัดว่า ชีวิตของอุมมะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย มันมีรูปแบบและมีวิถีที่ชัดเจนครับที่อยู่ในอัลกุรอานที่อยู่ในสุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ชัดเจนมาก แต่เราจะถอดรหัสของอัลกุรอานที่มันมีอยู่ในอัลกุรอานเนี้ยออกมาในวิถีชีวิตจริงอย่างไร มันก็ขาดเสียไม่ได้ถ้าหากว่าเราไม่ได้ไปศึกษามันเราไม่ได้ไปเรียนรู้มันเราไม่ได้ไปตีความไปไปเปิดดูมันมันเป็นไปไม่ได้เลยครับสุนนะนบีก็เช่นเดียวกันเราบอกทุกคนรักนบีรักนบีแต่ว่าในท้ายที่สุดชีวิตหนึ่งของเราเนี่ยแทบจะมีโอกาสที่จะไปศึกษาหะดีษของท่านนบีและนำมาปฏิบัติจริงเนี่ยน้อยมาก ซึ่งจริงๆแล้วถ้าหากว่าเราเอาหะดีษของท่านนบีแต่ละหะดีษเนี่ยมาปฏิบัติจริงเนี่ย มันสามารถสร้างสังคมให้มีการเจริญงอกงามได้ แต่วันนี้เหมือนที่ว่าเนี่ยเราต่างคนต่างไปศึกษากันเราไปศึกษาสามัญบ้างเราได้ทฤษฎีจากตะวันตกบ้างเราได้ทฤษฎีจากประเทศโน้นประเทศนี้นักวิชาการนักวิชาการคนนั้นคนนี้ บ้าง แต่ส่วนที่เราเอาทฤษฎีของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมน่ะมาใช้แบบจริงๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถอดรหัสออกมาไม่ว่าแต่ละเรื่องที่ท่านนบี มีชีวิตอยู่นะครับ และมาวิธีการที่ท่านนบีได้เปลี่ยนแปลงสังคมแค่ยี่สิบ ยี่สิบสามปีครับ ท่านอยู่มักกะฮ์อยู่มักกะฮ์ไม่ได้ท่านต้องฮิจเราะห์ไปอยู่มะดีนะห์มะดีนะห์เสร็จท่านกลับไปตีเมืองมักกะฮ์อีกครั้งหนึ่ง ในยี่สิบสามปีเนี่ยผมบอกว่าถ้าหากว่าพวกเรานักดาอีหรือว่านักดาอียะห์เนี่ย ไปถอดรหัสในยี่สิบสามปี มาใช้กับงานของเราที่เรากำลังทำอยู่เนี่ย ผมว่าวันนี้ อาจจะมีความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นแบบที่ท่านนบีเปลี่ยนแปลงจากสังคมญาฮิลียะห์เช่นเดียวกัน แต่วันนี้เราไม่ใช่เฉพาะญะมาอะห์ของเราญะมาอะห์อิสลามเยอะแยะมากมาย เราก่อตัวกันแต่เราไม่ได้ถอดรหัสหนึ่ง สอง สาม สี่กระบวนการในการเปลี่ยนแปลงทางสังคม มาใช้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสร้างญะมาอะห์อิสลามียะห์เนี่ยวันนี้เราเรียนรู้น้อยมากเราถามว่าวันนี้เราตั้งสภามาสิบปีเนี่ยเราได้ถอดรหัสการสร้างญะมาอะห์อิสลามียะห์มากี่เปอร์เซ็นต์ในการทำงานของเรา ส่วนใหญ่แล้วเราจะไปเน้นในเรื่องของการเอาเงินไปช่วยเอาเงินไปทำโน่นทำนี่แต่เราไม่ได้ถอดว่าคนของเราที่อยู่ในเนี้ยเฮ้ยเราถูกตรบียะห์ในการปฏิสัมพันธ์ที่ท่านฟอซีที่อาจารย์ฟอซีคุยเมื่อกี้ว่าในการสร้างปฏิสัมพันธ์ของบรรดาซอฮาบะห์ที่ท่านนบีสร้างคนมาก่อนก่อนที่จะเปลี่ยนแปลงสังคมเนี่ยท่านนบีสร้างอย่างไร เราไม่ได้ไปไปถอดรหัสตัวนี้มา แล้วคุณสมบัติของคนที่มาทำงานให้กับท่านนบีก่อนที่ท่านนบีจะส่งไปหัวเมืองโน้นหัวเมืองนี้หัวเมืองนั้นมีคุณสมบัติอย่างไรถึงจะท่านนบีใช้เขาได้ เราก็เช่นเดียวกันวันนี้ผมบอกว่าเราเดินมาสิบปีผมบอกว่าเราน่าจะใช้เวลาในการถอดรหัสการเปลี่ยนแปลงสังคมของท่านนบีและการสร้างคนที่มาทำงาน ดาอีแบบท่านนบีเนี่ยให้มากกว่านี้ครับ เพราะในท้ายที่สุดถ้าหากว่าเราได้ถอดรหัสของท่านนบีมาแล้ว เราจะเป็นเสมือนกับนาฬิกาที่อยู่ในเรือนเดียวกัน มีทั้งฟันเฟืองเล็กฟันเฟืองน้อยฟันเฟืองใหญ่ฟันเฟืองหลักอามิรของเราเป็นฟันเฟืองหลักแต่นาฬิกานี่มันสามารถเดินได้ทุกทุกทุกฟันเฟืองที่อยู่ในนาฬิกาเรือนนี้มันก็เดินได้ปกติวันใดที่ฟันเฟืองหนึ่งฟันเฟืองใดเนี่ยมันเกิดชำรุดหรือเสียหายบกพร่องขึ้นมานาฬิกานั้นเดินไม่ตรงแล้ว แล้ววันนี้เราก็เปรียบเสมือนนาฬิกาว่าตอนนี้เอ้ยทิศทางที่เราต้องการจะไปสู่ความเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่เราหวังในสวนสวนสวรรค์น่ะเอ้ยตอนนี้เราเดินทางถูกจริงหรือไม่ เราต้องทบทวนเพราะชีวิตของเราเนี่ยวันนี้เราเหมือนกับนาฬิกาทราย นาฬิกาทรายที่อัลลอฮ์ให้มาเนี่ยอัลลอฮ์จำกัดไว้แล้วคนนี้อายุเท่าไหร่คนนี้อายุเท่าไหร่ นาฬิกาทรายที่ร่วงลงมาทุกเม็ดเนี่ยมันมีคุณค่า แต่เราเนี่ยบางครั้งเราลืม ครับในเรื่องของเวลาเราก็ลืมในเรื่องของสุขภาพเราก็ลืม เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าหากว่าเราทบทวนว่าเวลาที่เรามีอยู่นี้เมื่อกี้อาจารย์บอกว่าหกสิบห้า ถ้าเป็นนาฬิกาทรายเราไม่รู้ว่านาฬิกาทรายที่หกหลังจากหกสิบห้าเนี่ยมันมีอยู่อีกกี่เม็ดแล้วมันก็หมดแล้วมันก็จบตัวของมัน แล้วก็เราเห็นโดยเฉพาะผมเนี่ยมาทำ มวยมวยที่คนช่วยคนสามร้อยกว่ามายัดผ่านสายตาผมตลอดทั้งคนรวยทั้งคนจนทั้งคนที่มีอำนาจทั้งคนที่มีบารมีทั้งคนที่มีตำแหน่งสูงส่งแต่ในท้ายที่สุดผ้าขาวสามผืนของมวยที่ที่ไปช่วยห่อเขา มันชี้ให้ชัดว่าทั้งทรัพย์สมบัติมันไม่ได้กอดอยู่กับเขาทั้งตำแหน่งที่อยู่เนี่ยมันไม่ได้กอดอยู่กับเขาสิ่งที่กอดอยู่กับเขาก็คือความดีที่เป็นสุนนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกว่าผลงานที่เราทำมาเยอะแยะมากมายเนี่ย ผลงานเหล่านี้แหละแต่พอขึ้นตาชั่งเนี่ย มันจะเหลืออยู่เท่าไหร่ ที่เป็นน้ำหนักที่สามารถติดตัวเราไปสู่วันอาคิเราะห์ มันก็มีกระบวนการของมันอีกตั้งแต่เริ่มการเนียดของเราตั้งแต่หัวใจของเราอิคลาสพอไหมตั้งแต่รูปแบบที่เราทำเนี่ยมันถูกต้องตามหลักสุนนะของท่านนบีไหมมันสอดคล้องกับหลักอัลกุรอานไหม เพราะเราทุกคนเนี่ยฟังดูแล้วเราต้องการความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและแนวทางที่เราจะยืนที่เราจะเดินไปนี่ก็คือเราบอกแล้วเราเดินบนอัลกุรอานและบนสุนนะห์ยามาก็เช่นเดียวกันเราก็ต้องเดินบนอัลกุรอานและสุนนะห์แต่เราได้ถอดรหัสของอัลกุรอานและอัลสุนนะห์นี้มาไหม มีความเข้าใจไม่เท่ากัน หมอเข้าใจอัลกุรอานระดับหนึ่งสุนนะห์ระดับหนึ่ง พี่วสุเข้าใจอัลกุรอานระดับหนึ่ง สุนนะห์ระดับหนึ่ง แต่วันนี้ถ้าหากว่าเราเข้าใจไปในแนวทางเดียวกันแล้วเรานำมาปฏิบัติเรานำมาขัดเกลากันบ่อยๆใช้เวลาที่อยู่ร่วมกันที่ผมบอกว่าเปรียบเสมือนนาฬิกาทรายเนี่ยให้มันไปอยู่ในอัลกุรอานและให้มันไปอยู่ในการศึกษาของอัสซุนนะห์ท่านนบีผมว่าญะมาอะห์ของเราวันนั้นอินชาอัลลอฮ์เราอาจจะเปลี่ยนแปลงสังคมได้ตามแบบอย่างที่ท่านนบีได้เปลี่ยนแปลงแค่ยี่สิบสามปีเท่านั้น ก็อินชาอัลลอฮ์ครับในวันนี้ผมส่วนตัวคนหนึ่ง ก็คิดอยู่ตลอดว่าสิ่งที่ผมกำลังกำลังทำอยู่เนี้ย อัลลอฮ์จะตอบรับเราไหมเราทำร้อยอัลลอฮ์จะตอบรับเราเท่าไหร่ ที่มันร่อนลงมาแล้วเอ้ยมันไปปนเปื้อนกับไอ้โน่นบ้างปนเปื้อนกับไอ้นี่บ้างปนเปื้อนกับความ ตะกับบรบ้างไหมปนเปื้อนกับสิ่งนี้บ้างไหมต้องการชื่อเสียงบ้างไหมเอ้ยพอร่อนไปร่อนมาทำร้อยเนี่ยร่อนไปร่อนมามันเหลืออยู่สิบ ผมเป็นห่วงเรื่องนี้ แล้วการปฏิสัมพันธ์เมื่อกี้พี่น้องคุยเรื่องการปฏิสัมพันธ์การปฏิสัมพันธ์ในญะมาอะห์อิสลามียะห์เราเคยเรียนรู้ไหมว่าแต่ละเรื่องเนี้ยบางทีเราเน้นไปช่วยคนอื่นแต่คนที่อยู่ในญะมาอะห์เราเนี้ยมันบั่นทอนหัวใจกันตลอดแม้แต่การใช้คำพูด เราทำรู้สึกเราไม่ได้คำนึงถึงญะมาอะห์ของเราหัวใจของเราในบางทีเนี้ยเราไม่ได้ให้สนใจว่าคนนี้จะเสียใจคนนี้จะน้อยใจคนนี้จะคิดอะไรเราไม่เคยสนใจซึ่งแตกต่างกับรูปแบบญะมาอะห์ของท่านนบีที่ให้ความสำคัญกับบรรดาซอฮาบะห์ ที่ไปทำงาน ครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมบอกว่าเราเดินทางมาเป็นสิบปีเราเดินทางในภารกิจภารกิจในเรื่องของการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแต่วันนี้ผมเองนะครับผมเองก่อนครับอยากจะทบทวนว่าสิ่งที่เราทำทั้งหมดเนี่ยที่มันสอดคล้องกับหลักอัลกุรอานจริงๆสอดคล้องกับสุนนะของท่านนบีจริงๆเนี่ยแล้วนำมาปฏิบัติในการใช้ ในการอยู่ร่วมกันกับญะมาอะห์ของเราเนี่ยได้มากเพียงไรอันนี้เป็นประเด็นที่ผมตั้งก็สังเกตอยู่ในหัวใจของผมตลอดมานะครับก็ก่อนเราตอบแทนความดี พี่น้องทุกท่านนะครับที่เราได้ถูกคัดเลือกและเราได้มาอยู่ร่วมกันครับแต่ในท้ายที่สุดก็อัลลอฮ์บอกว่ากุลลุนัฟซิไซกอนตุนเมาต์ ทุกๆชีวิตจะต้องได้ลิ้มรสความตายอยู่ที่ความตายนั้นจะมาถึงตัวเราเมื่อไหร่ครับไอ้นั้นเราไม่สามารถรับรู้ได้แต่วันนี้เราเนียดอาซัมนะครับว่าเราจะต้องหมดลมหายใจด้วยการทำงานเพื่อซาบิลิลละห์อินชาอัลลอฮ์อามีนยาร็อบบัลอาลามีนครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์